นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
10 นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
จริงใจ ซื่อสัตย์มุ่งมั่นพัฒนา โปรดเลือกนายถาวร หนูอนง หรือถาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลทานเกษม โปรดกา เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ที่2ตำบลทานเกษมที่เคารพรักทุกท่านวันศุกร์ที่ 28 มกราคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2คนใหม่โปรดเลือกนายถาวรหนูอนงหรือถาโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาอาสารับใช้พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญขอโอกาสสารงานต่อก่องานเดิมริเริ่มงานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวหมู่ที่2ตำบลทานเกษมโปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายถาวรหนูอนงหรือถาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2คนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงนะ จังงัง
ทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างหมู่ที่2ตำบลทานเกษมให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนโปรดเลือกนายถาวรหนูอนงหรือถาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2คนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งวันศุกร์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
28 มกราคม 2565 อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายถาวรหนูอนงหรือถาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2ตำบลทานเกษมคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
10 นิ้วพระนมแล้วก้มลงกราบ แทบบาทพอแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองช น
นายถาวร หนูอนง หรือถา เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง เป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข อย่าลืมวันศุกร์ที่ 28 มกราคม
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย สวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลทานเกษมคนใหม่ โปรดเลือกนายถาวร หนูอนง หรือถา โปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 เลือกคนดี เลือกคนทำงานเป็น เลือกคนทำงานเก่ง เลือกนายถาวร หนูอนง หรือถากาเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง 28 มกราคม เข้าคูหากา เบอร์หนึ่ง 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 แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคนสงสาร